คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดคำถามหนึ่งที่ผมจะเจอทุกครั้งเวลาทำคลิปรีวิว ID ซึ่งผมก็ไม่เคยทำคลิปตอบจริงจัง แต่เดี๋ยวเราทำคลิปนี้แหละเป็นคลิปตอบจริงจังเลยก็คือทำไมผมถึงเลือกเล่นเซิร์ฟเวอร์ Dark ทั้งที่ตอนนั้นเราเล่น 2 ID มาก่อนนะครับ ปูสั้นๆก็คือผมเป็นคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Pure มาก่อน ตั้งแต่ช่วงเกมเปิดเลย แล้วก็ตอนเกมเปิดเนี่ยผมก็เล่นเล่นสลับเปลี่ยน ID เรื่อยๆ จนมาลงท้ายด้วย ID SunnyLiu ที่เป็นชื่อเว้นวรรคอ่ะ น่าจะ patch ตอน patch Pure มั้งหรือนางฟ้าทะเลแถวนี้นี่แหละก็คือซื้อ ID มาแล้วก็ปั้นต่อนานมากหลายปีเลย แล้วมีเซิร์ฟเวอร์ Dark ที่เปิดมาระหว่างนั้น ผมก็ได้ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Dark ด้วยทั้งไปเล่นส่วนตัวแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็เล่นมาตลอดทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ควบคู่กันนะครับ จนกระทั่ง ประมาณเดือน 6 ปี 2023 เนี่ย ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะเล่นแค่1 ID นะครับผมประมาณนั้นประมาณ patch Snapdragon Dragon แก้วมังกรนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆ แบบตัดสินใจเล่นแค่1 ID จากเดิมที่เล่น2 ID นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมเล่น2 ID จริงจังมาก มากในขณะที่ว่ามากเท่ากันนะหมายถึงว่า ID ที่เซิร์ฟเวอร์ Pure ผมฟาร์มกิจกรรมอะไร ผมปั้นทรัพยากรอะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Dark ผมก็จะเล่นในรูปแบบเดียวกัน แบบรีดให้มันสุดเลยหมายถึงว่าสมมติกิจกรรมนี้มันต้องส่งของเท่านี้แล้วมันจะได้ของเยอะมากเซิร์ฟเวอร์ Dark ส่งเท่าไหร่เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ Pure ส่งเท่าไหร่เซิร์ฟเวอร์ Dark ผมทำเท่านั้น ใกล้กันไม่ก็มากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับผมมาดูเหตุผลก่อน อย่างแรกคือ ยอดเติมเนี่ยมันเริ่มที่บานปลายแล้วทั้ง2 ID คือตอนแรกที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ Dark ใหม่ๆเนี่ย ตอนนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่เติมเยอะนะเซิร์ฟเวอร์ Pure ผมก็เติมอยู่ในระดับที่ปานกลาง ปานกลางคือประมาณอาจจะประมาณเดือนละหมื่นนะเดือนละ10,000 บาทบวกลบนะครับ แล้วมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Dark มาเพิ่ม แต่ เซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยเติมไม่เยอะในช่วงแรก คือผมเติมแค่ pass Kingdom Pass กับตัว pass ใหญ่อะเช่นพวก pass แสงจันทร์ pass อัธนูอะไรประมาณนั้นอ่ะpass ใหญ่อะ pass กิจกรรม แต่พอเริ่มแผ่นหลังๆเนี่ย ก่อนที่ผมจะเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์ Pure เนี่ย มันเริ่มเติมหนักขึ้นเรื่อยๆเว้ย ถ้าคุณสังเกตมันจะชัดเจนมากก็คือตอน patch แสงจันทร์ที่ผมเติมจน ID เซิร์ฟเวอร์ Pure ผมอะทำขึ้น 10 ดาวไหมหรือ 9 ดาวนี่แหละ ในตอนนั้นซึ่งเป็นน่าจะตัวแรกเลยมั้งที่ผมเติมหนักขนาดนั้น แล้วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็ค่อยๆบานปลายขึ้นเรื่อยๆ คือไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์ Pure หนักเซิร์ฟเวอร์ Dark มันก็หนักขึ้นตาม หนักขึ้นตามคือแต่เดิมผมเติมแค่พาใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มมีเติมพวกแพ็คคุ้มๆประจำอัปเดตแล้ว มันก็จะอาจอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันเซิร์ฟเวอร์ Dark เซิร์ฟเวอร์ Pure เนี่ยมันจะเริ่มแต่หลักเลข20,000แล้ว แล้ว นานวันเข้าอ่ะ มันยิ่งค่อยๆแบบไหลมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันไม่ได้ไหลแค่หนึ่งมันไหลถึงสองมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ <laughs> จนแบบว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว คือเราทำใจแบบเล่นเล่นแบบไม่เติมไม่ได้หมายถึงว่าผมสามารถแบบ เซิร์ฟเวอร์ Pure ก็เติมหนักขึ้นแล้วเซิร์ฟเวอร์ Dark ก็เติมไปเท่าเดิมแต่แบบ มันมาแล้วอ่ะ มันถอยไม่ทันแล้วครับ <laughs> มันถอยไม่ทันแล้วแล้วมันก็ไม่อยากถอยมันเริ่มจะกระทบกระเป๋าตังค์แล้วมันเริ่มเยอะแล้วนะครับอันนี้คือข้อที่1ที่ทำให้เหลือเล่นแค่1 ID นะข้อที่2คือ งานส่วนตัวในชีวิตจริงผมเริ่มหนักขึ้นแบบหนักมากมันต้องใช้เวลาใช้หัวบางทีมันปวดหมองปวดสมองอะไรเงี้ยแล้วเรามาเล่น2 ID มันก็จะค่อนข้างตึงมือเพราะว่าเราแบบว่าผมเป็นคนที่แบบ คือ เราเบรกตัวเองไม่ได้ในแง่ที่ว่าสมมุติว่าถ้าเรารู้ว่ามันมีกิจกรรมนี้มาใช่ไหม เฮ้ยเรารู้ว่ากิจกรรมเนี้ยถ้าเราฟาร์มประมาณเนี้ยเฮ้ยมันคุ้มมาก ซึ่งมันไม่สามารถเติมอัดได้แล้วเราต้องเล่นเอง มันจ้างคนอื่นเล่นก็ไม่สนุกอ่ะ และเราฟาร์มแบบ2เซิร์ฟเวอร์หนักมาก แล้วมันเริ่มจะกระทบเวลานอนผมแล้วก็คือแบบว่า เวลานอนแทบจะไม่มีแล้วครับมันเริ่มน้อยแล้วเพราะงานเราต้องเคลียร์ก่อนอยู่แล้วแต่แหมเกมมันจะไม่เล่นก็ไม่ได้นะ ปั้นมันตั้งหนักเติมมันตั้งหนักกลายเป็นเล่นเราทั้งทำงานหนักแล้วก็เล่นเกมหนักเวลามันก็เริ่มน้อยก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าจะตัดเหลือ1 ID ดีแล้วก็3ก็คือเป็นปัจจัยก็คือณตอนนั้นเนี่ยผมเป็นหัวกิลในกิล King Cookie ไทยในเซิร์ฟเวอร์เพียวนะครับซึ่งเป็นกิลที่โหดมากนะครับตั้งแต่ระบบ Grandmaster 1มาก็ไม่เคยหลุดเลยมั้งแล้วผมก็เป็นหัวกิลที่รับช่วงต่อมาจากพี่หมอ King Leonidas นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นบางเกมแล้วรู้สึกคุ้นๆเฮ้ย Leonidas ทำไมคนนี้มันตึงจังคนเดียวกับใน Kingdom นี่แหละ เขาไปเกมเนี่ยเขาตึงทุกเกมนะครับโหดมาก แต่นั่นแหละผมรับช่วงต่อหัวหน้ากิลมาจากเขานะตอนนั้น แล้วแบบว่าภายในกิลเนี่ยก็จะมีการณก่อนที่จะต้องตัดสินใจเลือกเล่นหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ภายในกิลมีการปรับโครงสร้างภายในที่ถือว่าใหญ่อยู่แล้วกันสำหรับผมนะครับแต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก็คือทุกวันนี้เนี่ยก็ยังคุยกับแก๊งคิงคุกกี้ไทยปกติ คุยกันสื่อสารเป็นปกติไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย3เหตุผลหลักๆนี่แหละที่ทำให้ผมตัดสินใจว่า น่าจะต้องเลือกแล้วแหละว่าเราน่าจะต้องเล่น ID เดียว แล้วเหตุผลอะไรล่ะที่ผมตัดสินใจว่าเอ้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ dark หนึ่งก็คือเรื่องของความผูกพันในฐานะความเป็นเจ้าของ ID ก็คือตามที่ผมบอกไปเซิร์ฟเวอร์เพียวเนี่ยผมซื้อ ID ต่อมาในหน้าแผ่นนางฟ้าทะเลหรือเพียวใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นการซื้อ ID ต่อมาแล้วเราก็เล่นยาวคือมันก็ไม่นานมากหมายถึงว่าเล่นมาไม่นานมากแล้วเราก็ซื้อต่อและปั้นยาวแต่มันไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์ไงแต่เซิร์ฟเวอร์ dark ครับผมปั้น ID เนี้ยเริ่มมาจาก1แล้วกันไม่ใช่0คือ ID นี้เนี่ยมันเปิดตอนที่คุกกี้ดักโกโก้มันเข้าเกมแถวๆนั้นพอดีผมก็เอ้ยให้น้องก๊อกเนี่ยช่องก๊อกคิงดอมเนี่ยเขารี ID ให้หน่อยแล้วก็ถ้ารีได้เซิร์ฟเวอร์ dark เนี่ยเดี๋ยวเราซื้อต่อเขาเองบอกว่าน้องเขารีได้มาดาร์กโกโก้แล้วเขาแจกผมฟรีให้ผมฟรีแบบพี่ป้องเอาไปเลยผมไม่คิดตังค์ผมก็แบบโอ้จริงเหรอน้องก๊อกก็บอกเอาไปเลยพี่ผมก็แบบเกรงใจนิดหน่อยแต่เจ้าตัวเขาไม่อยากรับเงินผมก็ไม่รู้ทำไงก็เลยรับ ID นี้มาเท่ากับว่าเราก็เล่นตั้งแต่หนึ่งแล้วกันคือผมไม่ได้เป็นคนมารี ID เองเพื่อหาดาร์กโกโก้ล่ะมีคนรีให้แต่ก็ได้ฟรีมานั่นแหละ แล้วเล่นเองทุกอย่าง เวลามีกิจกรรมอะไรของเกมมาครับ ผมไม่เคยจ้างคนอื่นเล่นเลยนะตอนนั้นนะ ณตอนนี้บางกิจกรรมผมปล่อยให้คนอื่นเล่นบ้างจ้างเล่นบ้างแต่นิดหน่อยน้อยมากก็ยังเล่นหลักๆเหมือนเดิมซะเยอะอยู่แต่คือแบบบางกิจกรรมอ่ะมันจ้างคนอื่นเล่นไม่ได้เช่น กิจกรรมปั๊มเศษท็อปปิ้งส่งกิจกรรมเอาเศษท็อปปิ้งอะไรประมาณนั้น มันจ้างคนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจเหมือนเราแล้วบางทีมันเป็นความลับที่แบบ ควรจะเก็บไว้อ่ะไม่ควรไปบอกคนอื่นแล้วให้เขาจ้างทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่เราต้องทำเองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็ปั้นมาเท่ากับว่าพอเราปั้นมาตั้งแต่เริ่มอ่ะเราจะค่อนข้างผูกพันกับ ID นี้มากกว่าใน ID Pure แน่นอนนะครับ ID Pure ผมเล่นมานานกว่านะ เล่นมานานกว่า ID Dark ถ้าเทียบไทม์ไลน์นะเวลาเดียวกันแต่เรารู้สึกผูกพันกับ ID นี้ในแง่ที่ว่าเอ้ย มันอยู่กับเราตั้งแต่หนึ่งมันตั้งแต่แรก คือเข้าใจนะแต่ความรู้สึกแต่ละคนในการเล่นเกมเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมองเรื่องของความคุ้มค่าเป็นระดับหนึ่งก็คืออาจจะซื้อ ID มาแล้วปั้นต่อบางคนอาจจะมองแบบผมก็คือเอ้ยเล่นเองตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะรับเล่นต่อมาจากคนอื่นถึงจะสนุกความผูกพันแต่ละคนมีไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยพอเรามันได้ปั้นเองตั้งแต่แรกอ่ะเราผูกพันมากกว่าไง เราก็เลยรู้สึกผูกพันกับ ID นี้มากกว่า ID Server Pure นะครับ2ปัจจัยนี้ฟังดูตลกแต่ก็เป็นเรื่องที่จริงจังประมาณหนึ่งดวง คือ ID Server Dark เนี่ยเป็น ID ที่ดวงดีมาก ตั้งแต่ตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดจนถึงก่อนที่ผมจะ เหลือแค่ ID นี้นะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างคุกกี้แสงจันทร์เนี่ย ผมจำได้ว่าเหมือน
ที่ทั้งหมดหลับไหล
ID Server Pure ผมน่าจะการันตีไป 7-8 รอบไหมต่ำๆอ่ะกว่าผมจะขึ้นตัวนี้9ดาวหรือ10ดาวได้แถวๆนี้แต่ผมจำได้เลย Server Dark อ่ะ Server Dark อ่ะผมเติมแค่
ฉันเต้นรำกับดวงดาว
คิโนพาร์ท แล้วก็ตอนนั้นพาร์ทจันทาอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็แพ็คคุ้มๆประมาณ 2-3 พันบาทอ่ะ ผมขึ้นตัวเนี้ยประมาณ7ดาวได้เลยนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ7ดาว 2-3 พันกับเซิร์ฟเวอร์ Pure เติมไป 2-3 หมื่น ดาวมันใกล้กันมากต่างแค่ดาว2ดาวคือดวงมันดีเกินไปอ่ะแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ตู้นั้นตู้เดียวอย่างก่อนหน้านี้ตัว Dark โกโก้มาครับเซิร์ฟเวอร์ Dark กับเซิร์ฟเวอร์ Pure ดาวก็ใกล้กันมากทั้งที่ยอดเติมต่างกันหนักมาก ก็เลยแบบว่าเราก็เลยมีความอคติก็คือ bias นิดนึงว่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้ ID นี้น่าจะดีกว่าแล้วก็ตีท็อปปิ้งเนี่ยดวงดีมากผมจำได้เลยมันดวงดีขนาดที่ว่านะก่อนที่ผมจะตัดสินใจเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยท็อปปิ้งของ ID เซิร์ฟ Pure ของผมเนี่ย ซึ่งท็อป ID และท็อปปิ้งแน่นนะครับคือ ID เซิร์ฟ Pure ผมนะก่อนที่จะเลิกเล่นเนี่ยผมคิดว่าทรัพยากรน่าจะอยู่ระดับ top 100เลยนะทรัพยากรนะไม่นับเรื่องดาวนะทรัพยากรคือท็อปปิ้งพื้นฐานนั่นคริสตัลอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ดาวเราไม่ได้มากอะไรอยู่แล้ว แต่เราคิดว่าเราน่าจะพื้นฐานน่าจะอยู่ในโซน top 100ได้เลย แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยแค่พื้นฐานหน้าท็อปปิ้งอ่ะ2 ID เนี้ยระหว่าง Pure กับ Dark อ่ะใกล้กันมากแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับกลายเป็นว่าถ้าดู ID นี้มันดวงดีเว้ย ID Dark มันดวงดี ถัดมาข้อ3ครับ คือพอผมเติมเซิร์ฟเวอร์ Pure เยอะเติมเซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยเริ่มจะเยอะแล้ว ผมก็เคยจุดสงสัยว่าเฮ้ย ถ้าสมมติเรารวมเงินก้อนเดียวอะ2เซิร์ฟเวอร์เนี่ย แล้วไปลงที่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ตามเนี่ยเราน่าจะสุดกว่านี้เยอะ คือตอนที่ผมบอกไปผมไม่สามารถ ตัดด้วยการที่เล่น2 ID แล้ว ID หนึ่งเติม ID หนึ่งเคยเติมแล้วก็ไม่เติม มันก็เลยจำเป็นต้องทิ้ง ID หนึ่งออก สมมุติว่าถ้ามันทิ้ง ID หนึ่งออกได้อะ เท่ากับว่ายอดเติมเราจะไปรวมที่ ID นั้น ID นั้นมันเติบโตขึ้นกว่าเดิมแน่ แต่กำลังคิดอยู่เฮ้ยตอนนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Pure เราแบบว่าของตันมากหมายถึงว่าแน่นมากเพราะเราก็เติมเยอะใช่ไหมแล้วก็ปั้นมาดีมาก แต่เซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราปั้นมาดีเหมือนกัน แต่จุดอ่อนคือเราเติมน้อย พอเราเติมน้อยอะไรเงี้ยครับก็จะมีบางอย่างที่ยังไงก็ไม่เท่าคนเติมเยอะจริงๆ ก็เลยคิดขำๆว่า เออว่ะ ถ้าสมมติเรารวมเงินที่เราเติมในทั้ง2เซิร์ฟเวอร์ มารวมในเซิร์ฟเวอร์ Dark เซิร์ฟเดียวเนี่ย มันน่าจะสุดมากนะ เพราะว่าพื้นฐาน ID เราแน่นมาก มันน่าจะสุดมากๆเลย เพราะตอนนั้นเราประเมินแล้วโอเค คนอื่นในเซิร์ฟเนี่ยเติมเยอะจริง ดาวแน่นจริง แต่พื้นฐาน ID เนี่ย ก็ถือว่าโม้ตัวพื้นฐาน ID ก็มั่นใจว่าเหนือคนอื่นเยอะ เพราะเราปั้นมาหมด เยอะมาก ก็เลยคิดว่าถ้ามันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยมันน่าจะสนุกนะ เพราะมันน่าจะไปสุดมาก ซึ่งพอ จนทุกวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่านั่นเป็นสมมติฐานที่ถูกต้องก็คือ สุดจริงว่ะ พื้นฐานเราแน่นแล้วเราเติมเยอะเลยแม่งไม่มีอะไรมาโค่นล้มเราได้ <laughs> คือเราไปไกลมากนะครับ แล้วข้อที่ 4 คือความหลากหลายของชนชาติในเซิร์ฟเวอร์ครับ คือเซิร์ฟเวอร์ Pure เนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้หรือตอนนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกันคือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเกาหลีเยอะ มันเป็นเซิร์ฟของคนเกาหลีอะครับ คนไทยมีไม่มีทั้ง3เซิร์ฟเวอร์แหละ แต่ต้องยอมรับว่าเซิร์ฟ Pure เนี่ยคนเกาหลีเยอะเป็นพิเศษ แต่เซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เฮ้ยต่างชาติเยอะ ต่างชาติเยอะคือมันทำให้ความหลากหลายมันเยอะแล้วกัน ผมใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่ากันนะ แค่มันเป็นคนละรูปแบบอะครับ คือถ้าคุณติดเรื่องของการสื่อสารคุยกับเอเชีย การสื่อสารใน time zone เดียวกันเนี่ย ยังไงเซิร์ฟ Pure ก็ดีกว่า เพราะมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เกาหลีเป็นซะส่วนใหญ่ แต่เซิร์ฟเวอร์ Dark เนี่ยมันจะเป็นกิลด์ที่รวมหลายชนชาติ ผมนึกภาพได้ง่ายอย่างนี้เลยครับ ใน top 10 แกนกิลด์ที่ติด top 10เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Pure นะครับ เป็นกิลด์เกาหลีนะตอนนั้นนะ เป็นกิลด์เกาหลีไปแล้ว9กิลด์เป็นกิลด์ไทย1กิลด์ก็คือ คีโกกิไทย เซิร์ฟเวอร์ Dark ผมนับตอนนั้นเนี่ย ผมจำได้คร่าวๆว่า น่าจะมีกิลด์เกาหลีเนี่ยประมาณ4กิลด์หรือ3กิลด์จากทั้งหมด10กิลด์ แค่นี้มันก็โชว์ถึงความหลากหลายแล้ว แล้วก็ผมก็ได้ไปลองอยู่กิลด์ต่างชาติมาใช่ไหมครับตอน Dark ตอนนั้นอยู่กิลด์ที่ชื่อว่าคลาวก็คือกิลด์นี้นี่แหละก็รู้สึกว่า แม่ commu ต่างชาติมันปั่นดีเว้ยมันเป็นอะไรที่เราสื่อสารได้ ก็เลยคิดว่า ถ้ามันได้ตีกับคนหลาย ๆ ประเทศ มันน่าจะในการสื่อสารง่ายกว่าเรื่อง time zone เป็นปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้ามันสื่อสารแล้วคุยเป็นภาษาอังกฤษ และเกาหลีในเซิร์ฟเวอร์ เกาหลีเนี่ยที่เล่นเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยเขาจะใช้KakaoTalk ในการคุย ซึ่งมันจะสื่อสารกับเขายากมาก แต่เทียบกับ ต่างชาติในเซิร์ฟเวอร์ dark อะไรเงี้ย มันใช้ Discord อ่ะมันคุยกันง่ายอ่ะ มันทำให้เราได้เจอคนที่หลากหลายกว่าอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยด้วย 4 ปัจจัยนี้ทำให้ตัดสินใจว่า เราเล่นเป็น ID Serve Dark แล้วกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจขาย ID Serve Pure ไปให้กับคนรู้จัก ทุกวันนี้ ID นั้นยังอยู่ไหมก็ คนที่ซื้อไปก็ยัง active เล่นตลอดเวลานะครับ อาจจะว่าตามตรงว่าอาจจะไม่ได้ เก็บรายละเอียดเท่าตอนที่ผมเล่น แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาก็ดูแล ID ดีนะแต่ไม่รู้ตอนนี้ใช้ชื่ออะไรแล้ว รู้แค่ว่าตอนนี้อยู่กิลด์คิงคุกกี้ไทยอยู่ แล้วก็กิลด์คุกกี้ไทยก็รับสมัครเพื่อนๆ เข้ากิลด์เรื่อยๆนะครับ ก็ทักไปได้ตามไลน์ที่ขึ้นในประกาศกิลด์ของเขาเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของทำไมถึงตัดสินใจนะแต่จริงๆเซิร์ฟเวอร์ dark เนี่ยกิลด์คนไทยมันก็มีนะที่อยู่top 10เนี่ยก็จะเป็นกิลด์โมลอดซึ่งก็เป็นกิลด์ที่ดีนะหัวกิลด์ลองกิลด์ใจดี ช่องทางติดต่อเนี่ยเลยก็ทางไลน์ซินเหมย 2122 แล้วก็ Discord Dolly 2122 ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอถัดๆไป สวัสดีครับ